ค่ะ นำธรรมชาติมาฝากอีกแล้วค่ะ เพื่อนๆทุกคน ฉันเอ็มออนเด้อค่ะ เอ็มออนชาลีเด้อค่ะ ธรรมชาติมาฝากค่ะ ยินเสียงรถก็ขอโทษขออภัย เพราะว่าแม่น้ำตรงนี้อยู่ติดกับสะพานนะคะ สะพานรถวิ่งค่ะ แต่ขอเสียงดังสักหน่อยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง รบกวนหน่อยหนึ่งนะคะ เก็บธรรมชาติมาฝากอีกแล้วค่ะ สวยงามมากค่ะ ถ้าเกิดอากาศก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ปีนี้รู้สึกว่าน้ำแข็งจะละลายเร็วมากเลยค่ะ แล้วค่อยดูต่อไป อาทิตย์หน้าไม่รู้จะเป็นแบบไหนนะคะ เพื่อนๆทุกคน ค่ะ กลับมาชมวิวต่อนะคะ ต้นไม้นั่นก็สวยงามค่ะ แต่ละต้นวิวงามงาม ชมไปเรื่อยๆค่ะ เดินไปเรื่อยๆ เสียงดังจักหน้อยพี่น้อง ขยับหน่อยหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ ขออนุญาตเดินนะคะ จะเอียงๆหน่อยค่ะ สวยงาม ขอขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะเพื่อนๆทุกคน ขอขอบคุณค่ะ